กาบสวัสดีพี่พีๆชาวพระเครื่องทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับพี่กับรายการพระบ้านทั่วๆไปนะครับ EP ที่64นะครับพี่ EP ที่64นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับพี่นะครับ EP ที่64นะครับช่องทางการติดต่อนะครับ ID l ลน e นะครับ0 9 6ย์4 0 2 0 3นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ09 6ย์เก้าหกเก้าศูนะครับพี่นะครับวันนี้ก็ได้พระมาเยอะพอสมควรนะครับพี่ชุดหนึ่งนะครับก็สนใจรายการไหนยังไงก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับพี่นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มรายการแรกกันเลยนะครับพี่นะครับรายการที่หนึ่งนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพร้อมตลับกรอบนะครับเป็นตลับ อ่าเป็นกรอบตลับนะครับแบบนี้เลยนะครับพี่เป็นกรอบตลับแบบนี้เลยนะครับนะครับเป็นกรอบตลับสวยๆเลยนะครับพี่นะครับนี่เลยครับเป็นรูปหล่อพิมพ์นิยมหลวงพ่อเงินวัดบางคานนะครับพี่นะครับเจ้าของเลี่ยมใช้ไว้นะครับเอาออกมาปลดจากสร้อยมาแบบนี้เลยนะครับพี่ๆดูนะครับคาบเบ้าเดิมๆนะครับดำๆนะครับดูนะครับพี่ๆสวยงามนะครับดูเนื้อครับนี่นะครับ เป็นธรรมชาตินะครับพี่สวยงามเป็นธรรมชาตินะครับพิมพ์นิยมนะครับพี่พิมพ์พิมพ์นิยมนะครับพี่พี่ท่านไหนสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับพี่นะครับเป็นตลับแกะลายสวยงามนะครับพี่นะครับด้านหลังนะครับเนื้อจัดจ้านแบบนี้เลยนะครับพี่เนื้อหาจัดจ้านแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับสวยงามนะครับพี่นี่ครับองค์ที่หนึ่งนะครับรายการที่หนึ่งนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพอ่อเงินพร้อมตลับแบบนี้เลยนะครับพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินพร้อมตลับแบบนี้เลยครับสวยงามนะครับพี่นี่นะครับสวยงามนะครับรายการที่สองนะครับพี่รายการที่สองนะครับเป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่นะครับเรี่ยมกรอบเงินนะครับแบบนี้นะครับหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่นะครับดูนะครับพี่สวยงามนะครับพี่นี่นะครับ ยกซุ้มหัวสิงห์นะครับพี่กรอบเงินนะครับนี่ครับหลวงพ่อปานพิมพ์ี้ไก่นะครับแบบนี้เลยนะครับพี่นะครับสวยงามนะครับบรรยายด้วยภาพเลยนะครับพี่สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับไอด i n ล0 9ศูนย์เก้าหกเจ็ดสองสี่ศูนย์สองศูนย์สามนะครับนี่เลยนะครับสวยงามนะครับเ c ซครับสนใจยังไงติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ f c ซครับนี่ครับสวยงามนะครับไม่ผิดหวังนะครับ ต่อมาเป็นเหรียญเสมานะครับ fc เหรียญเสมาพร้อมตลับเงินแบบนี้นะครับพี่พร้อมตับตลับแบบนี้เลยนะครับได้มาแบบนี้เลยนะครับเป็นเหรียญเสมานะครับไม่ทราบที่นะครับเป็นเหรียญเสมานะครับไม่ทราบที่นะครับดูนะครับเสมานั่งบัวนะครับมีเส้นเสี้ยนคมๆแบบนี้นะครับ fc ครับนะครับพี่ๆท่านไหนนะครับสนใจนะครับ นะครับมีมุมมีทางนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับพี่นี่ครับนี่ครับสวยงามนะครับพี่เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับพี่นะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกําลังใจให้กันด้วยนะครับพี่นะครับนี่นะครับเส้นเสี้ยนคมๆอย่างนี้เลยนะครับเอฟซีนี่นะครับสวยงามเป็นธรรมชาตินะครับมีเส้นแตกเส้นเสี้ยนเส้นขนแมวแบบนี้เลยนะครับ นี่นะพริกเหรียญมาในเส้นขนแม่วิ่งวิ่งเลยนะครับนี่นะครับสวยงามนะครับ fc นี่นะครับต่อมานะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดเนื้อสีขาวนะครับเป็นแบบนี้นะครับเป็นเนื้อผงนะครับความเก่าขึ้นคาบไข่แบบนี้เลยนะครับ fc นี่นะครับน่าจะเป็นวัดประสาทบุญยวาสหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ fc ครับนี่นะครับ ขึ้นคาบไข่แบบนี้เลยนะครับขึ้นคาบเนะเนอแบบนี้นะครับด้านหลังฝั่งแร่แบบนี้นะครับโรยแร่แบบนี้เลยนะครับนี่นะครับความเก่าของเนื้อขาวจะขึ้นเป็นคาบกุขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับ F4 สวยงามนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับพี่นะครับนี่นะครับสวยงามนะครับดุทวดเนื้อขาวนะครับ ต่อมาเป็นหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดเนื้อผงใบลานนะครับพี่แบบนี้นะครับเนื้อผงใบลานนะครับวัดพักโคนะครับพี่นี่นะครับความเก่าความสวยนะครับบรรยายด้วยภาพเลยนะครับเอฟซครับนี่นะครับบรรยายด้วยภาพเลยนะครับแบ่งปันนะครับวันนี้นะครับนะครับแบ่งปันนะครับวันนี้นะครับพิเศษเลยนะครับพี่นะครับ สวยงามนะครับเป็นธรรมชาตินะครับพี่นี่นะครับมีร่องรอยการปั๊มลงไปนะครับพี่นี่นะครับนี่นะครับบรรยายด้วยภาพเลยนะครับความสวยความเก่านะครับบวลสารชัดเจนนะครับ fc ครับนี่นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับพี่ต่อมานะครับเป็นรูปหล่อปั๊มนะครับเป็นรูปหล่อปั๊มเก่าๆหลวงพ่อมุ้ยแบบนี้นะครับด้านหลังเขียนว่าวัดดอนไล่นะครับ fc ครับแบบนี้เลยนะครับ เก่าเนื้อท้องเหลืองเก่าๆขึ้นสาแดงแบบนี้เลยนะครับ FC นะครับสวยงามนะครับแบบนี้นะครับนี่นะครับนี่นะครับมีคราบสนิมเขียวขึ้นแบบนี้นะครับ FC เกิดจากการใช้งานนะครับเกิดจากการใช้นะครับเกิดหรือว่าแบบว่าแบบโดนเหงื่อใส่อาบน้ําอะไรอย่างงี้นะครับเขียนว่ารูปหล่อปั๊มนะครับหลวงพ่อมุ้ยนะครับวัดดอนไล่นะครับเนื้อท้องเหลืองเก่าๆนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับ FC สนใจก็ยังไงติดต่อเข้ามานะครับต่อมานะครับต่อมานะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์อาปาเช่นะครับองนี้นะครับสภาพผ่านการใช้มาบ้างนะครับนี่นะครับพิมพ์อาปาเช่นะครับอง์นี้จะตื้นๆหน่อยนะครับ FC ครับสวยงามนะครับแต่พิมพ์ดูง่ายนะครับแบบนี้ครับเป็นพิมพ์อาปาเช่นะครับ FC นะครับสวยงามนะครับดูนะครับเม็ดเดือดๆตามข้างนี้เลยนะครับ นี่นะครับสวยงามเป็นธรรมชาตินะครับนี่นะครับพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนี่ครับหลวงพุททวดอาวเชนะครับต่อมานะครับเป็นปกนะครับเป็นเหรียญปกนะครับจิ๋วนะครับท้าวเวสวร์ปกจิ๋วนะครับแบบนี้เลยนะครับวัดจุฬามณีนะครับองนี้นะครับสวยงามนะครับผิวไฟแดงแป๊ดเลยนะครับเอฟซีครับนี่นะครับ นี่ครับผิวไฟแดงๆเลยนะครับนี่เป็นปกท้าเวสุวรรณนะครับมีโค้ดนะครับสองโค้ดนะครับตรงนี้จะหายากหน่อยมีโค้ดสองอันนะครับนี่นะครับด้านข้างนะครับ fc นี่เดิมๆบ้านๆเลยนะครับ fc ครับนี่นะครับสวยงามเป็นธรรมชาตินะครับวัตจุลามณีนะครับนี่นะครับปกวัดจุลามณีนะครับเป็นพิมพ์ท้าเวสุวรรณนะครับต่อมานะครับต่อมาเป็นเอ่อเป็นพระผงนะครับพระผงหน้าปกนะครับ แม่ชีบุญเรือนนะครับเอฟซีอนี้เป็นของแม่ชีบุญเรือนนะครับพี่ๆเอฟซท่านไหนนะครับสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับพี่นะครับอันนี้เป็นเนื้อผงขาวนะครับเป็นแม่ชีบุญเรือนนะครับเป็นพิมพหน้าปกนะครับพี่ครับนี่นะครับสวยงามนะครับเนื้อผงขาวนะครับต่อมาเป็นพักเขี้ยวงูพิจิตรนะครับพี่เป็นพักเขี้ยวงูพิจิตรนะครับ องค์นี้แกะจากเลี่ยมทองเข้ามาเลยนะครับคนแก่นะครับคนแก่นะครับนี่นะครับนี่นะครับอ่าเป็นอ่อด้านในน่าจะเป็นทองเหลืองนะครับ FC ด้านในน่าจะเป็นทองเหลืองเก่าๆนะครับที่เขาเลี่ยมออกจากวัดนะครับสมัยนั้นนะครับนี่นะครับนี่นะครับขาบไขความเก่าขึ้นแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับสนใจติดต่อเข้ามาเลยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าพระวัดพันโลวัดพันโลอะไรนะครับนี่แบบนี้ครับเป็นเขาเรียกว่าไม่ใช่วัดพับนะครับแบบนี้นะเรียกว่าวัดพัะโคพัดพัดโลอะไรเนี่ยผมเรียกไม่ถูกนะเขาบอกผมมาแต่ผมจําไม่ได้แล้วนะครับพี่พี่วัดอะไรสักอย่างเก่ามากเลยนะพี่เนี่ยเรียมปิดหลังเก่าๆมางนี้นะเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะแกะได้เปล่าไม่รู้เนี่ยเอาน่าจะแกะได้นะพี่ นี่ผมแกะให้ดูนะความเก่านะเป็นเลี่ยมกรอบเก่าเลยนะพี่นะนี่พี่ด้านหลังเป็นอย่างนี้เลยมีอะไรปิดมาเนี่ยพี่ความเก่าเนี่ยพี่ดูความเก่าของอันนี้ก็เหลืองอ่อยได้น่พี่เนี่นี่ดูพระเนี่ยพี่กรอบแบบนี้ไม่มีนะพี่นะสมัยนี้ไม่มีขายแล้วนะกรอบเก่านะพี่นะมีพี่เนื้อ เป็นพิมพ์ปิดอ่พิมพ์สมาธิเหมือนวัดพับเลยนะครับพี่แต่มันไม่ได้ออกวัดพับนะครับเจ้าของเขาบอกนะหรือว่าออกวัดพับผมก็ไม่แน่ใจนะพี่หรือเจ้าของเขาก็พูดมั่วไปหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับพี่พี่พี่ดูกันเอานะครับว่าออกวัดไหนนะครับแบบนี้นะครับแต่ว่าเป็นพิมพ์อ่เป็นพิมพ์ของอ่าเขาเรียกว่าพิมพ์วัดอะไรนั่นลืมกันเนี่ยที่ผมพูดไปเมื่อกี้พี่เนี่ย วัดพับนะเป็นพิมพ์วัดพับนะแบบนี้นะแต่ไม่ใช่วัดพับนะหรือหรือใช่ผมก็ไม่แน่ใจนะพี่นะพ,พี่พี่ต้องตีกันเอาเลยนะครับนี่นะครับมาเก่าเก่าแบบนี้เลยนะครับพี่พี่ความกรอบเก่าเก่าเลยนี้เลยนะครับนี่นะครับอยู่แบบนี้มาความเก่าหลายปีนะพี่นะเป็นสิบยี่สิบปีเลยนะพี่นะความเก่านะความของกรอบนะพี่อันนี้ต่อมานะพี่นะต่อมานะครับเป็นหลวงพ่อพัดใสนะครับพี่หลวงพ่อพัดใสนะครับ อยู่จังหวัดหนองคายนะครับพี่อันนี้เป็นหลวงพ่อพัดใสจังหวัดหนองคายนะครับองค์นี้ต่อโค้ดนะครับด้านล่างนะครับพี่พี่นี่นะครับนี่นะครับเขียนว่าหลวงพ่อพัดใสนะครับมีโค้ดนะครับด้านล่างนะครับอันนี้เป็นปีศูนย์ห้านะครับพี่พี่ปีศูนย์ห้าหลวงพ่อพัดใสนะครับจังหวัดหนองคายนะครับพี่เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะครับเนื้อกระไหล่ทองนะครับนี่นะครับสวยงามเป็นธรรมชาติเลยนะครับพี่พครับ ต่อมานะครับเป็นรูปหล่อโบราณนะครับพี่พี่รูปหล่อโบราณหลวงพ่อเขียนนะครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเขียนนะครับพี่นะครับนี่ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเขียนนะครับพิมพ์หน้าหนูนะครับพี่พิมพ์หน้าหนูนะครับนี่นะครับนี่นะครับความเก่านะครับพิมพ์หน้าหมูนะพี่นะหน้าหมูเรียกหน้าหมูนะนี่นะครับหลวงพ่อเขียนพิมพ์หน้าหมูนะครับเก่าๆเลยนะครับพี่พี่นี่นะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับพี่นี่นะครับหลวงพ่อเขียนพิมพ์หน้าหมูนะครับหลอดชอบแบบนี้นะครับพี่แห่งปันนะครับต่อมานะครับหลวงพ่อเงินนะครับอพิมพ์นิยมนะครับพี่นี่นะครับมีชอบมาแบบนี้เลยนะครับพี่มีชอบมาแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับตาพระจันทร์ตาพระทิศนะเขาเรียกตาพระจันทร์หรือตาพระทิศเนี่ยพี่เนี่ยตรงนี้เนี่ยมุมเนี่ยมีรอยจิกอยู่เนี่ยพี่นี่ จำนี่ยพี่นี่ชัดๆอย่างนี้เลยนะครับนี่นะครับพิมพ์นิยมนะครับพี่พิมพ์นิยมหลอดช่อนะครับมีเดือยชอบมาแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ FC ครับนะครับสวยงามนะครับพี่เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับมีเม็ดแบบนี้ด้วยนะครับพี่นี่เนี๋ยมีเม็ดตรงนี้ด้วยนะครับนี่นี่ที่ว่าเสียหลัยท่านก็ชอบดูกันนะครับแล้วก็มีเม็ดตรงนี้นะครับ องนี้พิจารณาง่ายนะครับพี่สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับพี่นะครับนี่ครับเนื้อทองเหลืองเก่าๆพิมพ์นิยมสวยงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนะครับเดิมๆบ้านๆเลยนะครับพี่ EP ที่หกสิบสี่แล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับพี่ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับช่องทางการติดต่อนะครับ ID l ลน e นะครับศูนย์เก้าหก เจ็ดสองสี่ศูนย์สองศูนย์สามนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์เก้าหกเก้าศูนย์สองหกแปดสองเก้านะครับพี่ๆนะครับต่อมาก็เป็นพระพุทธชินราชนะครับพี่พระพุทธชินราชนะครับอินโดจีนนะครับสองสี่แปดห้านะครับนะครับสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับสองสี่แปดห้านะครับนี่นะครับเป็นพระพุทธชินราชนะครับพี่นี่นะครับเก่าๆเลยนะครับพี่เก่าๆเลยนะครับนี่นะครับเดิมๆนะครับ เดิมเดิมเลยนะครับตามซอกแขนนะครับดูนะครับเดิมเดิมเลยนะครับนี่นะครับพี่พี่ f ่ครับสนใจยังไงติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับพี่นี่นะครับสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับพี่ครับนี่นะครับดูนะครับดันล่างนะครับอง์นี้ไม่มีโค้ดนะครับพี่องค์นี้เป็นรูปล่อชินาราชปีสองสี่แปดห้าไม่มีโค้ดนะครับนะครับอง์นี้เป็นพิมพ์ต่อนะครับเป็นพิมพ์ต้อนะครับ ต่อมานะครับเป็นสมเด็จหลวงพ่อเงินนะครับพี่สมเด็จหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้านะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับพิมพ์เอนะครับนะครับเป็นสมเด็จหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้าเนื้อผงน้ำมันพิมพ์เอนะครับสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับพี่เนื้อผงน้ำมันพิมพ์เอนะครับนี่นะครับเึงนสมเด็จปีหนึ่งห้านะครับพิธีปลุกเสกครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับพิธีเดียวกับหลวงพ่อเงินคอแอลหลวงพ่อเงินวัดบางคานปีหนึ่งห้านะครับ ต่อมานะครับพี่ต่อมานะครับเป็นพระพระยืนในซุ้มนะพี่นะพระยืนในซุ้มนะครับพี่นะซุ้มชัดชัดแบบนี้เลยนะครับซุ้มชัดๆัมีคาบกุคาบไข่ขึ้นแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนะครับมีคาบกุคาบไข่ขึ้นแบบนี้นะครับมาพร้อมตลับนะครับมาพร้อมตลับแบบนี้เลยครับนี่เนี่ยมีเดือยให้แกะได้นะพี่นะแกะดูพระได้นะแต่ผมเจ็บเล็บนะผมเพิ่งตัดเล็บใหม่เนาะแกะดูพระได้เลยครับนี่นะครับ สวยงามนะครับมีซุ way, ้มข, pues ข,ขึ้นแบบนี้นะครับคาบกุขึ้นแบบนี้เลยนะครับพี่นะครับต่อมานะครับพี่ต่อมานะครับเป like ็นพระสมเด็จหลังยันแบบนี้นะครับพี่พี่พาสมเด็จหลังยันแบบนี้นะครับนะครับเป็นสมเด็จนะครับฝังยันฝังแล้วก็โรยผงแร่แบบนี้เลยนะครับพี่พี่นี่นะครับสวยงามนะครับเป็นสมเด็จไม่ทราบที่นะพี่นะพี่พี่ท่านไหนสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับพี่นี่นะครับ เป็นเนื้อผงอมเหลืองๆนะครับพี่นะครับรยผงแร่เป็นยันแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับต่อมาก็เป็นเหรียญเก่านะพี่นะ <_ d ance> เหรียญเก่าเขียนว่าทองมานะครับแบบนี้นะครับด้านหลังเขียนว่าหลวงพ่อทองมานะครับถาวะโลนะครับอยู่จังหวัดอะไรเนี่ยร้อยเอ็ดนะพี่นะอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะพี่วัดสว่างอะไรทุกอย่างนะ วัดสว่างอะไรอ่านไม่ออกนะพี่วัดสว่างวัดสว่างทาสีนะพี่นะจังหวัดร้อยเอ็ดนะพี่นี่หลวงพ่อทองมานะครับเนื้อทองแดงนะครับพี่เก่าๆเลยนะพี่นะนี่ครับเป็นเหรียญเก่าๆเลยนะครับมีโค้ดนะพี่นะนี่มีโค้ดเก่าๆเลยนะพี่นะเดิมๆบ้านๆเลยนะพี่นะนี่เดิมๆบ้านๆเลยนะครับ ต่อมานะครับพี่ต่อมานะครับเป็นพระแก้วมรกตนะครับด้านหลังเป็นเจ้าคุณนอนะครับด้านหลังเป็นเจ้าคุณนอนะครับแบบนี้เลยนะครับพี่นี่พระผงเขาเรียกว่าพระผงพระแก้วมรกตนะครับพี่พระผงพระแก้วมรกตนะครับนี่ครับสวยงามนะครับพี่นี่ครับจมูกโด่งๆเลยนะครับพี่ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อเจ้าคุณนอนะครับเจ้าคุณนอนะครับแบบนี้นะครับสวยงามนะครับพี่ต่อมานะครับพี่ต่อมานะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อโบราณนะครับหลังยันแบบนี้เลยนะครับพี่เหรียญหล่อโบราณหลังยันแบบนี้เลยนะครับพี่นี่นะครับพี่พี่ท่านไหนสนใจรายการไหนนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับพี่นะครับยินดีรับทุกสายทุกท่านเลยนะครับพี่พี่ครับ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกําลังใจให้กันด้วยนะครับพี่นะครับนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์เก้าหกเก้าศูนย์สองหกแปดสองเก้านะครับไ d l ดี e 0ล6 9ศูนย์เก้าห3้านย์ศย์เก้าหกเจ็ดสองสี่ศูนย์ศูนย์สามนะครับอันนี้เป็นเนื้อชินเก่านะครับพี่เนื้อชินเก่านะเป็นพิมพ์ปังลีลาเนื้อชินเก่าเก่าเลยนะครับพี่นี่นะครับด้านข้างขึ้นคราบไข่แบบนี้เลยนะครับพี่พีเครับ สวยงามนะครับพี่สวยงามนะครับสนใจยังไงติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับพี่นี่ครับความเก่า i̇şte away away. Elite, นะครับพี่เป็นเนื้อชินเก่าๆเลยนะครับพี่นี่นะครับลีลาสวยมากนะครับวงนี้ครับงามนะครับแต่มีนะครับด้านหลังเป็นลายผ้านะครับด้านหลังเป็นลายผ้านะครับนี่นะครับนี่ครับสวยงามนะคร mm ับ hmm. พ re ี่ๆครับน well> ี่นะครับด้านข้างนะครับสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับพี่ อันนี้ก็เป็นรายการสุดท้ายนะครับเป็นพาสสมเด็จพิม์พใหญ่นะครับนะครับเป็นพาสสมเด็จพิม์พใหญ่นะครับพี่นี่นะครับเนื้อเนื้อโซนนี้เขาเรียกว่าเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อโซนพระสังขยานะครับแบบว่าเนื้อโซนสังขยานะพี่นะแต่ดูดีๆด้านในนะพี่นะลึกๆนะพี่แกงหนึกแน่นเลยนะครับแกงหนึกแน่นนะครับแล้วก็นุ่มนะครับดูนะครับดูนะครับเม็ดมวลสารด้านในนะครับพี่พ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะนี่นลพี่นี่พี่ดูเนี่ยเม็ดมวลสารนะพี่นะี่อยู่ด้านในของเนื้อผ้านะพี่นะนี่ดูด้านในนะนหนึกแน่นเลยนะพี่นะนี่ดูซุ้มเลยพี่ดูในซุ้มพี่หนึกแน่นเลยนะพี่นะดูเนื้อตามซุ้มแล้วพี่นะี่เป็นเม็ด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 เลยนะพี่ นี่สวยมากเลยนะพี่นะนี่ครับด้านหลังนะครับพี่ด้านหลังนะครับนี่นะครับด้านหลังนะครับมีเม็ดมวลสารแบบนี้เลยนะครับพี่ๆวันนี้พูดพูดช้าไปอะไรยังไงต้องขออภัยนะครับเป็นล้อนในที่ลิ้นอีกแล้วนะครับพี่ผมอ่ะนี่นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับวัดระฆังนะครับ อ่อเป็นพิมพ์ใหญ่วัดละฆังโซนเนื้อพัดสังขยานะพี่นะก็เรียกว่าโซนไปทางสังขยาพี่เห็นเจ้าของพาเขาบอกนะนี่เป็นโซนเนื้อสังขยานะครับแต่ว่าเป็นเนื้อผงนะครับไม่ใช่เนื้อสังขยานะครับเปรียบเทียบเฉยๆนะพี่นะเปรียบเทียบเฉยๆนะครับพี่นี่นะครับนี่ดูนะคพี่นี่นี่หนึกแนมหนึกแน่นนะพี่นะแล้วก็แบบ สบายตานะพี่เนาะพี่พี่ท่านไหนที่ชอบพระสมเด็จนะครับเล่นพระสมเด็จนะครับจะรู้เลยนะครับว่าพระโซนเนื้อแบบนี้หายากนะครับพี่โซนเนื้อแบบนี้หายากนะครับอนี่ดูเนี่ยดูตามซุ้มเลยพี่ดูเนื้อเม็ดมวลสารด้านในนะพี่นะพี่พี่ท่านไหนสนใจนะพระสมเด็จองนี้นะครับราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่นะครับนี่นะครับ <ST ART> เขาเรียกว่านน เนื้อสังขยานะครับพี่นะครับสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับพี่พระสมเด็จมีองค์เดียวนะครับวันนี้นะครับพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่เนื้อสังขยานะครับนี่นะครับเนื้อโซนนี้จะหายากนะครับพี่เนื้อโซนนี้จะหายากครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับพี่ไอดีไลน์นะครับศูนย์เก้าหกเจ็ดสองสี่ศูนย์สองศูนย์สามนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์เก้าหกเก้าศูนย์สองหกแปดสองเก้านะครับพี่ๆสนใจรายการไหนนะครับ ติดต่อนะครับมาได้เลยนะครับพี่นะครับยินดีรับทุกสายทุกท่านเลยนะครับพี่วันนี้นะครับช่องบรดกภพักเครื่องนะครับ EP ที่64นะครับก็ต้องขอตัวกลับลาไปก่อนนะครับพี่ๆนะครับวันนี้ถ้าเกิดว่าผมพูดอะไรผิดไปนะครับก็ขอกราบอภัยให้ให้ผมด้วยนะครับพี่ๆเอทุกท่านนะครับนะครับวันนี้ก็ขอตัวกลับลาไปก่อนนะครับพี่สวัสดีครับ